แทงค์เดวิด นาโอยะ อิโนอุเอะและแบมเจสซี่โรดริเกซจะกล้าตามรอยเทอร์เรนซ์ครอว์ฟอร์ดหรือไม่ โดยชัยชนะของทางเทอร์เรนซ์ครอว์ฟอร์ดเหนือทางซาอูลคาเนโลอัลวาเรสกลายเป็นไฟท์ที่สะเทือนวงการมวยโลกอย่างแท้จริง หลังดวลกันต่อหน้าแฟนมวยกว่า เจ็ดหมื่น คนที่ลาสเวกัสเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา แม้ว่าทางคาเนโลจะไม่สดเหมือนช่วงพีคๆแต่เจ้าตัวยังเป็นนักชกร่างใหญ่หมัดหนักที่เพิ่งจัดการคู่ชกชื่อดังมาไม่น้อย แต่ครอว์ฟอร์ดกลับโชว์ให้เห็นว่าฝีมือและชั้นเชิง สามารถลบข้อได้เปรียบทางร่างกายได้หมดสิ้น เขาใช้การดักจังหวะหมัดสวน เกมรับเหนียวแน่นและยืนแลกหมัดแบบไม่เกรงใจ ก่อนเป็นฝ่ายคุมเกมจนคว้าชัยพร้อมกวาดเข็มขัดทุกเส้นกลับบ้าน ไฟต์นี้ไม่ต่างอะไรกับพิมพ์เขียวที่บอกว่านักชกเชิงเทคนิคสามารถโค่นซุปเปอร์สตาร์รุ่นใหญ่ได้ และไม่ใช่แค่ครอว์ฟอร์ดคนเดียวที่ทำได้ เพราะก่อนหน้านี้โอเล็กซานเดอร์อูซิสก็พิสูจน์มาแล้วว่า แม้จะเป็นอดีตนักชกในรุ่นครุยเซอร์เวท แต่ก็ขึ้นมาเป็นแชมป์โลกในรุ่นเฮฟวีเวทไร้ข้อโต้แย้งได้ ด้วยการเอาชนะคู่ชกร่างยักษ์ที่สูงใหญ่กว่าเขาแทบทุกคน ความท้าทายตกไปที่แทงค์เดวิด นาโอยะ อิโนอุเอะและแบมเจสซี่โรดริเกซชัยชนะของครอว์ฟอร์ดเหมือนเป็นการส่งสารไปถึงนักชกปอนด์ต่อปอนด์รุ่นใหม่ว่า หากอยากยิ่งใหญ่ต้องกล้าเสี่ยงเหมือนเขาและอูซิสก่อนหน้านี้ ตอนนี้สายตาทุกคู่จ้องไปที่เจวันต้าแทงค์เดวิด นาโอยะ อิโนอุเอะและทางเจสซี่แบมโรดริเกซสำหรับแทงค์เดวิดเขาถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักหลังเลือกไปขึ้นชกโชว์กับทางเจคพอลแทนที่จะลุยไฟท์ใหญ่ๆในรุ่นไลท์เวททั้งที่ยังมีเป้าหมายรออยู่ ทั้งทางซาเคอร์สตีเวนสัน ทิฟิโมโลเปส หรือแม้กระทั่งแมนนี่ปาเกียว ส่วนทางมอนสเตอร์นาโอยะ อิโนอุเอะยังปักหลักอยู่ที่ในรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวทแม้จะมีพลังหมัดน็อกหาตัวจับยาก แต่ถ้าอยากเจาะตลาดอเมริกาให้สำเร็จ เขาต้องกล้าข้ามรุ่น ไปเจอคู่มวยดังๆอย่างแทงค์เดวิด ส่วนทางเจสซี่แบมโรดริเกซตอนนี้เขาครองแชมป์ในรุ่น หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์แบบไร้เทียมทาน เขากำลังจะเก็บเรียบทั้งรุ่น จึงมีโอกาสขึ้นไปท้าชนกับผู้ชนะระหว่างนาโอยะ อิโนอุเอะและทางจุนโตะนาคาทานิในอนาคต สิ่งที่ทางเทอร์เรนซ์ครอว์ฟอร์ดทำไม่ใช่แค่การล้มซูเปอร์สตาร์อย่างคาเนโล แต่คือการท้าทายให้เหล่านักชกปอนด์ต่อปอนด์คนอื่นๆ กล้าออกจาก comfort zone กล้าเสี่ยงในไฟท์ ห้าสิบ ห้าสิบ เพื่อสร้างตำนาน แฟนมวยทั่วโลกไม่ต้องการแค่แชมป์ที่รักษาสถิติไร้ข้อโต้แย้ง แต่พวกเขาอยากเห็นนักชกที่พร้อม เดิมพันชื่อเสียงกับไฟท์ใหญ่จริงๆ เทอร์เรนซ์ครอว์ฟอร์ดเขาได้เดินเข้าสู่เส้นทางเดียวกับทางโอเล็กซานเดอร์อูซิส รอยโจนจูเนียร์ โรเบโตดูรัน และทางเฮนรี่อาร์มสตรอง ในฐานะคนที่พิสูจน์แล้วว่าความยิ่งใหญ่อยู่ข้างนอก เขตปลอดภัย และตอนนี้ไฟสปอตไลท์กำลังรอว่าแทงค์เดวิด นาโอยะ อิโนอุเอะ และแบมเจสซี่โรดริเกซจะกล้าตามรอยหรือไม่นั่นเอง เอาละครับช่วงท้ายถ้าใครที่กำลังมองหากางเกงมวยเอาไว้ใส่ และเก็บไว้เป็นที่ระลึกก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ